ท่านผู้ฟังครับ การทำงานเป็นเรื่องที่คู่กับชีวิต และแม้งานจะมีมากมายหลายประเภท แต่ก็มีลักษณะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือถ้าเป็นงานสุจริต จะมีความสุขแฝงอยู่ในงานนั้นเสมอ ความสุขดังกล่าวให้ผลเป็นสองขณะ คือหนึ่งขณะทำเสร็จ คือเพียงลงมือทำหรือทำสำเร็จความสุขก็เกิดได้ทันที เช่น อาจมีบางครั้งที่เรามีความสุขใจ ภูมิใจเมื่อได้ลุกขึ้นยืนสละที่นั่งบนรถโดยสารให้กับผู้ที่อ่อนแอกว่า ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงงาน ที่มีความสำคัญมากกว่านี้ ใช้ความพยายามมากกว่านี้ และเกิดประโยชน์มากกว่านี้ สอง ขณะได้ผลตอบแทน งานส่วนใหญ่จะมีสิ่งตอบแทนเป็นรางวัลในรูปของค่าจ้าง เงินเดือน หรือผลประโยชน์อื่นๆ อย่างน้อยก็ได้รับการชมเชยหรือความนิยมนับถือเมื่อผลตอบแทนเช่นนั้นเกิดขึ้น ก็ทำให้เจ้าของงานเป็นสุข สรุปว่าการทำงานก็คือการลงมือสร้างความสุขให้กับตนนั่นเอง แต่ถ้าหวังความสุขเฉพาะขณะที่สอง คือมุ่งผลตอบแทนอย่างเดียว ก็จะต้องรอจนกว่าจะได้รับผลนั้น รอจนถึงวันเงินเดือนออกซึ่งมีอยู่เพียงวันเดียว หรือรอจนกว่าจะมีผู้พบเห็นแล้วยกย่องชมเชย ยิ่งเลื่อนลอยหนักเข้าไปอีก ข้อสำคัญถ้าผลตอบแทนไม่เป็นไปตามที่มุ่งหวัง งานก็จะเป็นแหล่งรวมของความทุกข์ แต่ถ้าทำงานเพื่อมุ่งความสุขในขณะที่หนึ่ง คือเมื่อได้ทำงานสำเร็จ ได้สร้างคุณประโยชน์ให้เกิด ก็ภูมิใจในความเป็นคนมีค่าของตนเอง ปลื้มใจเมื่องานนั้นเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า งานนั้นทำให้เกิดความสุข ท่านผู้ฟังครับ คนหนึ่ง มีอาชีพกวาดถนน ขนขยะซึ่งเป็นงานไร้ชื่อเสียง ค่าตอบแทนก็ต่ำ แต่ก็ยังมีอุตสาหะทำงานเลี้ยงชีพ อย่างมีความสุข อีกคนหนึ่งมีการงานที่มั่นคง มีเกียรติ และค่าตอบแทนก็สูงด้วย แต่ไม่อาจหาความสุขจากการทำงานได้ สาเหตุสำคัญ ก็เพราะมุ่ง เสวยผลความสุขแตกต่างกันนั่นเอง ผมผู้พันสัปเหร่อ สวัสดี